น้ำท่วม ทหารไปก่อนหน่วยงานอื่นกว่าจะมาเสนอหน้าเนี่ยประชาชนก็ด่าไปถึงไหนแล้วงั้นคนก็เลยมองว่ากองทัพเนี่ยมีศีลธรรมทางการเมืองหรือศีลธรรมของการรักษาผลประโยชน์ของประเทศชาติได้ดีกว่านักการเมืองนี่คือมุมมอง ที่คนมีไม่น้อยนะเขานึกอะไรไม่ออกกวักมือเรียกทหารมาทำรัฐประหารซึ่งผมว่าอันนั้นเป็นความเชื่อที่บริสุทธิ์นะแต่เอาจริงๆแล้วมันเป็นการสร้างความหมักหมมทางการเมืองของประชาธิปไตยซึ่งมันไม่สามารถในการตรวจสอบได้ เป็นความเชื่อที่บริสุทธิ์นะมันอาจจะไม่มีนัยยะอะไรแต่ว่าเป็นข้อเสนอเป็นบัตรเชิญที่ผิดมาก ส่งจดหมายผิดซองอ่ะ เราต้องเปลี่ยนวิธีคิดอ่ะตำแหน่งสำคัญต่างๆด้านความมั่นคงพลเรือนก็สามารถนั่งได้ ต้องบอกอย่างหนึ่งว่าเราไม่เคยพูดเรื่องการปฏิรูปกองทัพอย่างจริงจัง เราพูดแต่การปฏิรูปเรื่องการเมืองแต่เราลืมเรื่องประเด็นการปฏิรูปกองทัพ ประเทศที่นำไปสู่การปฏิรูปกองทัพเนี่ยแล้วเราควรจะศึกษาตัวอย่างแล้วก็ลงได้อย่างสง่างามคืออินโดนีเซีย หลังซูฮาร์โต เขายกเลิกระบบสัดส่วนสสแบบแต่งตั้งอะสมาชิกสภาประชาชนหรือสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรสุดแล้วแต่เราจะเรียกนะเราจะแปลอย่างสวยๆเขาก็ลดแบบค่อยเป็นค่อยไป นะครับแล้วก็ท้ายสุดก็ไม่มีมาจากการเลือกตั้งแบบ 100% แล้วเขาก็มีกฎกติกาว่า กองทัพกำลังพลทุกคนไม่มีสิทธิ์ในการเลือกตั้ง สำคัญนะฮะเพราะรัฐธรรมนูญเขาเขียนไว้เลย ประธานาธิบดีนักการเมืองจะต้องมาจากการเลือกตั้งเท่ากับว่าเขาตัดวงจรไม่ให้มีส่วนได้ส่วนเสียธรรมนูญ บังคับให้เขาเล่นบทเป็นกลาง ประเด็นต่อมา รัฐธรรมนูญเขาอินโดนีเซียเนี่ย กำหนดให้พลเมืองตั้งแต่อายุ 17 ปีขึ้นไปมีสิทธิ์เลือกตั้ง ถ้าประชาธิปไตยหรืออุดมการณ์ทางการเมืองลงไปถึงเยาวชนลึกนะฮะของเรา 18 ใช่ไหมเขามา 17 เนี่ยคือมัธยมปลายอ่ะ เด็กก็ต้องสนใจสิ่งรอบตัวเรื่องนโยบายเรื่องความเป็นไปของชาติบ้านเมือง มันก็ทำให้เกิดกระบวนการหนุ่มสาวออกมาไว คลอดออกมาให้มีวิธีคิดต่อการคาดหวังของทางการเมืองแล้วก็กองทัพเนี่ยจะต้องกลายเป็นสถาบันนะของชาติที่ไม่ต้องมายุ่งเกี่ยวทางการเมืองนี่คือตัวอย่างให้เห็นของอินโดนีเซีย เกาหลีใต้เนี่ยตอนลงจากอำนาจนะครับประธานาธิบดีพวกชุนดูวานแล้วก็แม้กระทั่งโรเตวูนะฮะช่วงที่กองทัพผลัดเปลี่ยนช่วงเวลาสู่ความเป็นประชาธิปไตยตั้งแต่ประธานาธิบดีคิมยัมซัมหรืออะไรจนกระทั่งคิมแดจุงอะไรก็แต่ กองทัพเขาก็มีข้อเสนอว่าถ้าเขาลงจากอำนาจเนี่ย ขอให้ได้ไหมว่าสิทธิสวัสดิการประโยชน์ ทางเศรษฐกิจของเขาหมายถึงว่าเงินเดือนต้องสูงกว่าระดับชนชั้นกลาง สวัสดิการความเป็นอยู่ของเขาเพื่อไม่เขาไม่ต้องไปหาแสวงหารายได้อย่างอื่นที่ไม่เหมาะสม และนอกจากนี้นายพลที่เกษียณจากอายุราชการเนี่ยเขาบอกเลยคุณต้องเว้นวรรค5 ปีห้าม ดำรงตำแหน่งที่ปรึกษา บริษัททางธุรกิจหรือกรรมการใดๆทั้งสิ้น เพราะว่าเพื่อป้องกันให้ไม่ให้นักธุรกิจวิ่งเข้าหาในช่วงคุณจะใกล้เกษียณอายุราชการ เพื่อป้องกันการทิ้งทวน เซ็นทิ้งทวนเหมือนนายพลบางประเทศอ่ะเขาไม่ให้มีเรื่องพวกนี้ นักธุรกิจก็ไม่จำเป็นต้องหาละ จะเกษียณไปตั้ง5 ปีค่อยว่ากัน นอกจากคุณเก่งจริงๆอะไรอย่างเงี้ยฉะนั้น เราก็เห็นว่าประเทศที่เป็นรุกกี้ดาวรุ่งทางประชาธิปไตยทั้งอินโดนีเซียทั้งเกาหลีใต้เรามีให้เห็น แต่เสียดายว่าพฤษภาทมิฬเนี่ยกองทัพไทยรังเกียจคำว่าปฏิรูป ใช้คำว่าการพัฒนาหรือการปรับปรุงหรืออะไรก็แล้วตาม ประกอบกับรัฐธรรมนูญเนี่ยมันเอื้อให้เขาคงบทบาท รัฐธรรมนูญ 40 50 60 เขียนเหมือนกันนะครับว่ากองทัพเป็นส่วนหนึ่งของการพัฒนาประเทศ เมื่อกองทัพเป็นส่วนหนึ่งของการพัฒนาประเทศเนี่ย กระบวนทัศน์หรือมุมมองประชาชนที่มีต่อกองทัพในรูปของมิติการพัฒนาการช่วยเหลือนะครับโครงการต่างๆความแก้ไขปัญหาความยากจน เป็นเหมือนผู้อำนวยการสร้างหนังเรื่องหนึ่งอ่ะดูแลให้หมด พอรัฐบาลดูว่าอาจจะทำได้ไม่เต็มที่เรื่องการระดมทรัพย์กำลังน้ำท่วม ทหารไปก่อน ฮะ หน่วยงานอื่นกว่าจะมาเสนอหน้าเนี่ยประชาชนก็ด่าไปถึงไหนแล้วงั้นการสะสมทุนทางความคิดเนี่ยคนก็เลยมองว่ากองทัพเนี่ยมีศีลธรรมทางการเมืองหรือศีลธรรมของการรักษาผลประโยชน์ของประเทศชาติได้ดีกว่านักการเมืองนี่คือมุมมอง ที่คนมีไม่น้อยนะเขานึกอะไรไม่ออกกวักมือเรียกทหารมาทำรัฐประหารซึ่งผมว่าอันนั้นเป็นความเชื่อที่บริสุทธิ์นะแต่เอาจริงๆแล้วมันเป็นการสร้างความหมักหมมทางการเมืองของประชาธิปไตยซึ่งมันไม่สามารถในการตรวจสอบได้ เพราะกองทัพก็มีทริคลูกเล่นว่าเขารักชาติเขารักแน่นอนเขาแสดงความรักจริงๆแต่แน่นึงคุณก็ต้องเปิดพื้นที่ในการตรวจสอบ ให้มากด้วยไม่ต่างกันเลยนะนักการเมือง ประกอบกับว่าศีลธรรมอันหนึ่งที่เขาเข้มแข็งคือการที่เขามี มอตโต้ชัดเจนเนี่ยเพื่อชาติศาสตร์กษัตริย์และประชาชนนะฮะสี่สถาบันหลักของชาติ คำว่ารักประชาชนเนี่ยเกิดขึ้นในสมัยพลเอกเชษฐาธนจาโรผู้บัญชาการทหารบกพยายามปรับโหมดภาพลักษณ์ใช่ไหมฮะให้มีความใกล้ชิดกับประชาชนมากขึ้น นั้นจึงไม่แปลกว่าแนวคิดของกลุ่มเคลื่อนไหวกลุ่มผู้ชุมนุมแนวคิดอนุรักษ์นิยมจึงเพรียกหากองทัพเวลาการเมืองอยู่ภาวะทางตันหรือสุญญากาศอะไรก็ตามเนี่ย เป็นความเชื่อที่บริสุทธิ์นะอาจจะไม่มีนัยยะอะไรแต่ว่าเป็นการข้อเสนอเป็นบัตรเชิญที่ผิดมาก ส่งจดหมายผิดซองอ่ะ ทหารการเมืองเนี่ยเพราะว่าเผอิญนายพลไปรับตำแหน่งทางการเมืองเราต้องเปลี่ยนวิธีคิดอะตำแหน่งสำคัญต่างๆด้านความมั่นคงพลเรือนก็สามารถนั่งได้คือถ้าไม่มีตำแหน่งที่นายพลมาเป็นตำแหน่งทางการเมืองใดๆเลยเนี่ย เหมือนในประเทศบางประเทศอเมริกาก็แน่นอนนายพลเกษียณมาเป็นรัฐมนตรีกลาโหมก็มีไม่มี นะครับแต่ว่าต้องยอมรับอำนาจพลเรือนในการรับคำสั่งโดยไม่มีข้อสงสัยอาจจะทำได้ในฐานะเป็นที่ปรึกษาในมิติความมั่นคงแต่อำนาจการตัดสินใจต้องเป็น ผู้นำรัฐบาล ผมยกตัวอย่างให้เห็นว่ากองทัพอินโดนีเซียมีความเกรียงไกรเข้มแข็งมากการจะรัฐประหารนี้ง่ายมากแต่ภาคประชาชนเข้มแข็งจนปฏิเสธเขา ในวัฏจักรทางการเมือง หลัง รัฐบาลซูฮาร์โตลงมาเนี่ยกองทัพเนี่ยอินโดนีเซียปฏิรูปทางการเมือง ปฏิรูปบทบาทตัวเอง ถามว่าเขาสร้างระบบธรรมาภิบาลอะไรตำแหน่งผู้บัญชาการทหารสูงสุดเนี่ยเขาเป็นตำแหน่งแบบหมุนเวียนไปตามเหล่าทัพผบ.สูงสุดมาจากกองทัพบกพอเกษียณไปก็โควต้าจากกองทัพเรือจากกองทัพอากาศวนเวียนไปอย่างนี้ แต่โจโกวีเข้ามาเนี่ยแต่งตั้งผู้บัญชาการทหารสูงสุดมาจากกองทัพบกมาจากผู้บัญชาการทหารบกถึง2คนติดต่อกัน ตอนนั้นกองทัพไม่พอใจอย่างมากแต่โจโกวีบอกว่า ผมต้องการให้ ประชาชนและกองทัพทราบว่าผู้ที่มีอำนาจในการตัดสินใจใดๆพิจารณาเนี่ยเป็นประธานาธิบดีที่มาจากการเลือกตั้ง หากเป็นไปตามอัตโนมัติเนี่ยเท่ากับว่าผมไม่สามารถเข้าไปยุ่งแทรกแซงกิจการทหารได้ เขาไม่ได้แทรกแซงแต่เขาคิดว่าจะเลือกใช้งานตามความเหมาะสมแต่หมายความว่ากองทัพเองก็เลือกปฏิบัติที่จะไม่ทำการปฏิวัติหรือรัฐประหาร นี่คือตัวอย่างให้เห็น นั้นวันหนึ่งข้างหน้าเนี่ย อาจจะมีฟ้าผ่า ใดๆเกิดขึ้นในเหล่าทัพ แต่ถามว่าผบ.เหล่าทัพบรรดาที่มีความคิดเป็นลักษณะ นักเรียนรุ่นนักเรียนเตรียมทหารนักเรียนนายร้อยอะไรต่างๆเนี่ย จะอดทนอดกลั้น แสดงความเป็นทหารอาชีพได้หรือไม่ เอาล่ะอาจจะไม่แบบเลอะเทอะในสมัยรัฐบาลคุณทักษิณที่จะย้ายผบ.เหล่าทัพปีละคนอะไรอย่างเงี้ยคงจะไม่เกิดอย่างนั้นขึ้นมาอีกผมว่ากองทัพเนี่ยควรจะเรียนรู้บทบาทการปรับตัวของประเทศเพื่อนบ้าน ที่เขายกระดับจากที่เราเคยไม่ใยดีอาจจะดูแคลนเขาด้วยซ้ำแต่เขายกระดับทางความคิด ความเป็นทหารอาชีพมากขึ้น อันทหารอาชีพเนี่ยที่สำคัญที่สุด ประเด็นต่อมานะครับว่าพวกหน่วยงานบอร์ดรัฐวิสาหกิจ หากในอนาคตผู้บัญชาการทหารบกบอกเลยว่าจะไม่ส่งในสัดส่วนนายพลไปดำรงตำแหน่ง หน่วยงานรัฐวิสาหกิจต่างๆด้านพลังงานด้านไฟฟ้าต่างๆต้องให้เป็นมืออาชีพมา ไอ้อย่างนี้สิครับสังคมมันจะ นะอนุโมทนาสาธุว่านี่คือการยกระดับทางความคิด นะครับสามารถปลีกวิเวกจากผลประโยชน์ที่ตัวเองเคยได้รับมาตลอดได้ เสือตัวนี้ คงต้องผสมพันธุ์กับรัฐธรรมนูญเพื่อคลอดลูกเสือออกมาใหม่ เพื่อให้ลูกเสือที่จะคลอดออกมาเติบโตต่อไปไอ้เสือที่ตัวแก่มาก็คงชราล่วงโรยไปตามวัยตามบริบททางสังคมที่สังคมไม่ต้องการแต่เสือตัวใหม่ตอนแรกยังเด็กแต่เมื่อเติบโตมาก็ยังมีเขี้ยว แม่ที่ชื่อรัฐธรรมนูญก็คลอดเขาออกมาให้เขามีบทบาทต่อไป ผมยกตัวอย่างอย่างนี้ว่าถ้ารัฐธรรมนูญวางเขียนให้เขา จะเป็นเสือที่มีเขี้ยวเล็บ อยู่ในทางการเมืองหรืออยู่ในทางการพัฒนาประเทศมันเป็นไปได้ทั้งสิ้น อยู่ที่ว่าลูกเสือพ่อเสือตัวนั้นน่ะ นะครับจะอยากให้ลูกเสือเนี่ย กำเนิดออกมาอย่างไง ผมเปรียบเทียบให้เห็นอย่างนี้นะครับว่าอยู่ที่กองทัพจะเลือกกลุ่มชะตา วางอนาคต ว่าตัวเองอยากจะอยู่ทางการเมืองแบบไหนผมคิดว่าเขาพอใจที่ว่าตัวเองจะอยู่คงกระพัน นะครับ เหมือนสังคมไทยตอนนี้ดูโฆษณาที่ไหนก็มีแต่ถั่งเช่า เสือต้องบำรุงด้วยถั่งเช่า